ซึ่งแน่นอนว่าก็จะมีการลดราคาให้ทุกรุ่นเลยนะครับสำหรับ iPhone ท่านสามารถติดตามได้ที่ช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปช่อง เอ็มซ่า Channel นะครับ ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้หลังเวลา 18 นาฬิกานะครับ เรามีนัดกันเพื่อที่จะมาเช็คราคาของ iPhone นะครับ มีมาให้กับทุกท่านได้ดูราคากันทุกรุ่นเลยนะครับ ตั้งแต่รุ่นเก่าจนถึงรุ่นใหม่ ก็จะทยอยสลับหมุนเวียนเปลี่ยนกันไปลงให้กับทุกท่านได้เช็คราคากันทุกเดือนจนครบทุกรุ่นนะครับ ใครสนใจข่าวสารนะครับ อยากจะทราบเกี่ยวกับโปรโมชั่นในการซื้อ iPhone ท่านสามารถติดตามได้ที่ช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการซื้อ iPhone ในราคาพิเศษนะครับ แต่ว่าคลิปวันนี้ผมจัดพิเศษให้กับน้องๆนักเรียนนักศึกษานะครับ อายุตั้งแต่ 17 ถึง 24 ปี เดี๋ยวเรามาดูโปรโมชั่นสำหรับการลดราคาของ iPhone กันนะครับ เป็นโครงการหรือว่าเป็นโปรสำหรับนักเรียนนักศึกษาโดยเฉพาะเลยนะครับ ซึ่งโปรนี้นะครับเราสามารถเปิดเบอร์ใหม่ก็ได้ หรือว่าจะย้ายค่ายเบอร์เดิมก็ได้นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าก็จะมีการลดราคาให้ทุกรุ่นเลยนะครับสำหรับ iPhone เดี๋ยววันนี้มีมาให้ดูอยู่ 2 ค่ายนะครับ ก็คือค่าย AIS แล้วก็ DTAC สำหรับคนที่สนใจอยากจะซื้อ iPhone เดี๋ยวมาดูคลิปนี้ไปด้วยกันนะครับ ว่าสำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษามีโปรโมชั่นอย่างไรบ้าง ไปเริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกสำหรับค่าย AIS นะครับ iPhone 11 ในราคานักศึกษานะครับ เริ่มต้น 20,200 บาท พร้อมกับแพ็กเกจรายเดือนสุดคุ้มนะครับ เป็นโปร USeed นั่นเอง ซึ่งโปรนี้ก็มีมานานแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะสรุป iPhone ทุกรุ่นนะครับ มาให้ดูราคากันว่ารุ่นไหนคุ้มที่สุด ซึ่งอย่างที่บอกไปว่าโปรนี้จะสำหรับนักศึกษานะครับที่ย้ายค่ายก็ได้ หรือว่าจะเปิดเบอร์ใหม่ แล้วก็ใช้แบบรายเดือนกับทาง AIS เท่านั้นนะครับ เริ่มต้นดูกันที่ iPhone รุ่นใหม่ล่าสุดกันก่อนนะครับ มี iPhone 11 แล้วก็ iPhone 11 Pro ส่วน 11 Pro Max นั้นจะไม่ร่วมรายการ ด้านบนสุดเป็น iPhone 11 รุ่นความจุ 64 กิกนะครับ ราคาเครื่องเปล่าปัจจุบันขายอยู่ที่ 24,900 บาท สำหรับนักเรียนนักศึกษามีส่วนลดให้เหลือ 20,200 บาทนะครับ ส่วนรุ่นความจุ 128 กิกของ iPhone 11 จากราคาเครื่องเปล่าปกติขาย 26,900 ลดเหลือ 22,200 บาทนะครับ แล้วก็ความจุ 256 กิกจากราคาปกติ 39,000 ลดเหลือ 26,200 บาท ซึ่งทุกโปรก็จ่ายค่าบริการอินเทอร์เน็ตรายเดือนล่วงหน้าเพียงแค่ 500 เท่านั้นนะครับ ก็สามารถซื้อ iPhone 11 ได้แล้ว ชอบความจุเยอะก็เลือกได้เลยนะครับสำหรับโปรอินเทอร์เน็ตของทุกความจุนะครับ เป็นโปรรายเดือนเดือนละ 649 บาทต่อเดือนเท่านั้น ก็ถือว่าไม่แพงมากนะครับ ส่วนโปรสำหรับ iPhone 11 Pro นะครับ มีอยู่ 2 ความจุให้เราเลือกก็คือแบบแรกเป็นความจุ 64 กิกจากราคาปกติ 35,900 ลดเหลือ 31,200 นะครับแล้วก็รุ่นความจุ 256 กิกจาก 41,900 ก็ลดเหลือ 36,200 บาท จ่ายล่วงหน้า 500 เหมือนกันนะครับ เป็นโปร 649 นี่เป็นราคาสำหรับ iPhone รุ่นใหม่นะครับ iPhone 11 แล้วก็ iPhone 11 Pro ถ้าน้องๆนักศึกษาสนใจอยากจะซื้อสามารถไปติดต่อได้ที่ AIS Shop ทุกสาขานะครับ iPhone 11 แล้วก็ iPhone 11 Pro ดูกันต่อเลยที่ iPhone XS นะครับ มีมาให้ซื้ออยู่ 2 ความจุ แบบแรกเป็นความจุ 64 กิกนะครับ จากราคาปกติ 21,500 มีให้เลือกอยู่ 2 โปรนะครับสำหรับโปรรายเดือนเดือนละ 449 บาทต่อเดือนซื้อเครื่องได้ราคา 18,500 แล้วก็โปร 749 ซื้อเครื่องได้ราคา 14,300 บาทเท่านั้น ซึ่งทุกโปรก็ไม่ต้องจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตรายเดือนล่วงหน้านะครับ จ่ายเฉพาะค่าเครื่องเท่านั้น ส่วนความจุ 256 กิกนะครับ จากราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 27,500 บาท ลดราคาสำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษาสำหรับโปร 449 ซื้อได้ราคา 21,800 นะครับ แล้วก็โปร 749 ซื้อเครื่องได้ราคา 20,300 บาทเท่านั้น ก็ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าเหมือนกันนะครับ ส่วน iPhone รุ่นใหญ่หรือว่าจอใหญ่อย่าง iPhone XS Max ก็นำมาเข้าร่วมรายการเหมือนกันนะครับ มีอยู่ 2 ความจุก็คือ 64 กิกขายราคาเครื่องเปล่าอยู่ที่ 26,900 ส่วนโปรโมชั่นมีให้เลือกอยู่ 2 แบบเหมือนกันนะครับสำหรับโปรรายเดือนเดือนละ 449 บาทต่อเดือนก็ซื้อเครื่องได้ราคา 19,800 โปร 749 ซื้อเครื่องได้ราคา 17,800 ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าเหมือนกันนะครับ ส่วนความจุเยอะสำหรับ iPhone XS Max ก็คือ 256 กิกนะครับ จากราคาเครื่องเปล่า 32,900 ลดเหลือ 24,900 บาทสำหรับโปร 449 แล้วก็ลดเหลือ 22,400 บาทสำหรับโปร 749 โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าเหมือนกันนะครับ ทั้ง iPhone XS แล้วก็ iPhone XS Max จ่ายเฉพาะค่าเครื่องเท่านั้น บอกเลยว่าโปรนี้พิเศษจริงๆสำหรับน้องๆนักศึกษานะครับ ส่วน iPhone XR นะครับ ความจุ 64 กิกจากราคาปกติ 21,900 ลดเหลือ 15,900 บาท แต่ว่าจะต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 1,500 นะครับ เป็นโปร 649 ต่อเดือน ดูกันต่อเลยสำหรับ iPhone รุ่นยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งนะครับ iPhone 8 Plus ด้านบนสุดมีให้เลือกอยู่ 2 แบบนะครับ เป็นความจุ 64 กิกราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 16,400 128 กิกขายราคาเครื่องเปล่าอยู่ที่ 18,400 ซึ่งทั้ง 2 แบบจะเป็นรุ่นที่ใส่ได้เฉพาะซิม AIS เท่านั้นนะครับ แล้วก็มีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือน ไปดูกันที่ความจุ 64 กิกกันก่อนนะครับ มีให้เลือกอยู่ 2 โปร แบบแรกเป็นรายเดือนเดือนละ 649 บาทต่อเดือนนะครับ ซื้อเครื่องได้ราคา 15,000 แล้วก็โปร 749 ซื้อเครื่องได้ราคา 9,400 ส่วนความจุ 128 กิกโปร 649 ซื้อเครื่องได้ราคา 12,500 นะครับ แล้วก็โปร 749 ซื้อเครื่องได้ราคา 11,400 บาท ซึ่งทั้ง 2 ความจุไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับ ถัดลงมาเป็น iPhone 7 นะครับ มีขายอยู่ 1 ความจุก็คือ 32 กิกใส่ได้ทุกซิมนะครับ ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 11,000 บาทนะครับ ส่วนโปรโมชั่นลดราคาเหลือ 6,400 บาท จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 1,500 บาท เป็นโปร 749 นะครับ ส่วน iPhone 7 Plus มีขายอยู่ 2 ความจุเหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็ใส่ได้เฉพาะซิม AIS เท่านั้นสำหรับความจุ 32 กิกราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 13,000 บาท แล้วก็ 128 กิกราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 15,000 บาท ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรเป็นโปร 649 นะครับ 32 กิกจาก 13,000 เหลือ 7,900 บาท แล้วก็ 128 กิกจาก 15,000 เหลือ 8,100 บาทเท่านั้น นี่เป็นโปรโมชั่นสำหรับการซื้อ iPhone ทุกรุ่นสำหรับนักศึกษานะครับ ใครสนใจสามารถไปหาซื้อกันได้ที่ AIS Shop หรือว่า Television Shop ใกล้บ้านท่านนะครับ ส่วนแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตนะครับ ถามว่าถ้าซื้อไปได้เน็ตใช้เยอะไหม ก็มีตารางมาให้ได้ดูกันนะครับ ด้านบนสุดเป็นโปร 949 ใช้เน็ต AIS NextG ได้ไม่จำกัดนะครับ แต่ว่าเน็ต 4G กับ 3G ก็ได้ประมาณ 32 กิก ได้โทรทุกเครือข่ายมา 400 นาที โปร 849 ได้เน็ตมา 28 กิกนะครับ โปร 749 ได้เน็ตมา 25 กิก แล้วก็โปร 649 ได้เน็ตมา 16 กิก รายละเอียดต่างๆ ก็เป็นอย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับ การเชื่อมต่อ Wi-Fi AIS Super Wi-Fi ก็เชื่อมต่อได้ไม่จำกัดดูหนังดูซีรีส์ไม่คิดค่าเน็ตนะครับ ผ่านแอป AIS Play นานถึง 12 เดือน แล้วก็แอป Play Family นาน 6 เดือน นี่เป็นโปรโมชั่นที่น่าสนใจในการซื้อ iPhone โปรพิเศษสำหรับนักศึกษาของค่าย AIS นะครับ ส่วนค่ายที่ 2 ที่มีมาให้อัปเดตราคากันสำหรับน้องๆ นักเรียนนักศึกษานะครับ เป็นของค่าย dtac เป็นโปร UFIN นะครับสำหรับซื้อ iPhone แล้วก็ iPad สำหรับสิทธิพิเศษนี้สำหรับนักศึกษาที่ย้ายค่ายนะครับ หรือว่าจะเปิดเบอร์ใหม่กับทาง dtac ก็ได้ เดี๋ยวเราไปดูราคาสำหรับ iPhone กันนะครับ ว่ามีความน่าสนใจมากน้อยแค่ไหน เริ่มต้นดูกันที่ iPhone รุ่นเก่าก่อนนะครับ ด้านบนสุดเป็น iPhone 6s Plus ความจุ 32 กิก ซึ่งใส่ได้เฉพาะซิม dtac เท่านั้นนะครับ จากราคาเครื่องเปล่า 11,900 ลดเหลือ 6,700 บาทนะครับ ไม่ต้องจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตรายเดือนล่วงหน้า เป็นโปร 649 ส่วน iPhone 7 Plus รุ่นความจุ 32 กิก ใส่ได้เฉพาะซิม dtac จากราคาปกติ 13,000 เหลือ 9,990 บาท ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีในส่วนของ iPhone XR นะครับ จาก 21,900 เหลือ 16,000 บาท แต่ว่าจะต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 1,500 นะครับ เป็นโปร 649 รุ่น 128 กิก จาก 23,900 ก็เหลือ 18,000 บาทนะครับ ส่วน iPhone XS ความจุ 64 กิก จากราคาปกติ 31,900 ลดเหลือ 18,900 บาท จ่ายล่วงหน้า 1,000 นะครับ แล้วก็ความจุ 256 กิก จากราคาปกติ 37,900 ก็ลดเหลือ 29,900 บาท ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า แล้วก็ iPhone XS Max นะครับ ความจุ 64 กิก จากราคาปกติ 35,900 ลดเหลือ 19,900 บาท จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 1,000 ซึ่งทุกโปรก็เป็นโปร 649 นะครับ ก็ถือว่าไม่ได้แพงอะไรมากมายสำหรับโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ต ราคาก็จะประมาณนี้นะครับ มีเฉพาะ iPhone รุ่นเก่าเท่านั้น iPhone 11 11 Pro Max จะไม่ร่วมรายการสำหรับค่าย dtac ส่วนโปรโมชั่นสำหรับ iPad ก็มีมาให้ดูนะครับ ซึ่งเป็น iPad รุ่นที่ 7 นะครับสำหรับความจุ 32 กิก จากราคาปกติ 15,400 ก็เหลือ 12,400 บาทสำหรับโปร 649 นะครับ รุ่นความจุ 128 กิก จากราคา 18,400 ก็ลดเหลือ 15,400 บาทจ่ายล่วงหน้า 2,000 รายละเอียดก็เป็นอย่างที่เห็นนะครับ ชอบแบบไหนก็สามารถเลือกซื้อได้สำหรับ iPad ส่วนด้านล่างเป็นรายละเอียดของโปรอินเทอร์เน็ตนะครับสำหรับโปรรายเดือนเดือนละ 649 บาทเราได้อะไรบ้างนะครับ อินเทอร์เน็ต 3G แล้วก็ 4G ใช้งานได้ต่อเนื่องความเร็วสูงสุดโดยที่เล่นได้ไม่อั้นแล้วก็ไม่ลดสปีดนะครับสำหรับโปร 649 บอกเลยว่าคุ้มจริงๆสำหรับเน็ตของ dtac นะครับส่วนในเรื่องของค่าโทรนะครับสามารถโทรฟรีได้ในเครือข่ายตลอด 24 ชั่วโมง ส่วนนอกเครือข่ายให้มา 100 นาทีนะครับสำหรับแพ็กเกจนี้เล่นโซเชียลแบบไม่เสียเน็ตสำหรับ Facebook Line หรือว่า Instagram หรือว่า Twitter ต่างๆนะครับเล่นได้แบบไม่เสียค่าเน็ตนี่เป็นสิทธิพิเศษสำหรับนักศึกษาที่สามารถซื้อกันได้นะครับจากค่าย dtac ซึ่งถ้าอยากจะซื้อก็ไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ dtac หรือว่า dtac Shop มีอยู่ตามห้างสรรพสินค้าทั่วประเทศนะครับซึ่งนี่ก็เป็นโปรโมชั่นสำหรับการซื้อ iPhone สำหรับนักเรียนนักศึกษานะครับใครสนใจไม่ว่าจะเป็นของ AIS หรือว่าจะเป็นของ dtac สามารถไปติดต่อสอบถามได้ตามศูนย์ที่ท่านอยากจะซื้อนะครับหรือว่าถ้ามีข้อสงสัยอะไรอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับคลิปนี้ทำเพื่อเป็นทางเลือกให้กับน้องๆนักเรียนนักศึกษามีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้นะครับสุดท้ายถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องเรามีประโยชน์นะครับผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มานำเสนอให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวยังไงเราจะกลับมาเจอกันใหม่อีกที่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ